สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะฝนตกไม่หยุดเลยนะแฉะๆทั้งวันเลยนะคะ ฝนก็ตกหลายรอบแล้วนะคะสร้อยเพชรก็เล่นน้ำฝน แฉะไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ ฝนตก ปรอยๆนะคะ ดูสร้อยเพชรนะอยากไปเล่นน้ำฝนนะคะ เมื่อกี้ก็เล่นอยู่ข้างนอกตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ บรรยากาศข้างนอกก็ยังครึ้มอยู่นะคะนู่นนะคะ ฝนฟ้านะคะ น่าจะตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ช่วงนี้ เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ก็ดีอีกอย่างนะคะ ช่วงนี้กำลังปลูกหญ้าให้สร้อยเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู หญ้าอีกกี่วันถึงจะขึ้นนะ ตอนนี้ก็ปลูกหญ้าไปได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็ตกเยอะนะคะ พอมีน้ำขังเลยนะคะ ตอนนี้ เยอะพอสมควรนะ แล้วก็ปลูกหญ้าได้2 วันแล้วนะ ก็ได้ หญ้าจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเมตตามานะคะ เราก็นำต้นให้สร้อยนำต้นมาปลูกต่อยอดนะคะ แล้วก็นำส่วนใบแล้วก็ส่วนยอดนะคะ ไว้ให้สร้อยเพชรทานนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกไปได้ น่าจะ ได้เกือบ 100%แล้วนะคะ ยังไม่ร้อยนะคะ ยังอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้กำลังปลูกได้แค่ตรงนี้เองนะคะ ก็ได้พันธุ์หญ้านะคะ จากที่เรา ไลฟ์นะคะ ไลฟ์แปลงหญ้านะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยมานะคะ ตอนนี้ก็เจอฝนพอดีเลยนะคะ น่าจะขึ้นเร็วหน่อยนะคะ ดีใจค่ะ จะได้มีหญ้าให้สร้อยเพชรทานเร็วๆนะคะ ก็ต้อง พันธุ์หญ้าตอนนี้ <laughs> ก็หมดไป เกือบหมดแปลงแล้วนะคะ ก็ต้องหาพันธุ์หญ้าเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าใช้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาหมดนะคะ เราก็จะเหลือส่วนที่เป็นยอดนะคะ ตรงครึ่งต้นนะคะ ไว้ให้สร้อยเพชรทานด้วยนะคะ เราก็จะเอามาหั่นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ออกรากแล้วนะคะ ส่วนลำต้นนะคะ ส่วนใบ ส่วนยอดนะคะ เราก็จะเก็บไว้ให้นะคะสร้อยเพชรได้ทานกันนะคะ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเกือบ ใกล้แล้วนะคะ พอดีเจอฝนก่อนนะคะ ก็ยังเหลืออีกฟากนี้นะคะ ยังไม่ได้ปลูกอีกเยอะอยู่นะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ เราก็จะต้องหานะคะพันธุ์หญ้าเพิ่มอีกนะคะ ก็ถือว่าอย่างน้อยๆนะคะ ได้คะแนนแปลงหญ้ามานะคะ แล้วก็ได้ซื้อแปลงหญ้าให้สร้อยเพชรได้ทานด้วยนะคะ ได้ปลูกด้วยนะคะ วันนี้ก็สาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้มาช่วยนะคะ ต่อยอดให้สร้อยเพชรเพิ่มนะคะ ได้มีหญ้าทานต่อไปในอนาคตนะคะ ก็จะพอประทังได้นะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะตรงนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะที่ได้มีส่วนช่วยนะคะ ในแปลงหญ้าครั้งนี้นะคะ ทำให้สร้อยเพชรได้มีอาหารทานต่อไปนะคะ ก็สาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนก็จะตก ก็หญ้าก็น่าจะขึ้นเร็วนะคะ ก็ดีใจนะคะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ยังครึ้มอยู่นะคะ ดูนะคะ ก็น่าจะตกทั้งคืนอีกนะคะ ถ้าไม่มีฟ้าไม่มีฝนเราก็จะไลฟ์สดได้นะคะ แต่ถ้ามีฟ้าก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ ไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสร้อยเพชรด้วยนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะดังๆ ดังอีก แล้ว โอ้ยนะ <laughs> เสียงดังมากนะคะ ดีใจนะ บ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบาย <laughs>